สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องเส้นทางรถไฟสายอาเซียน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เส้นทางรถไฟสายอาเซียน โครงการก่อสร้างเส้นทางสายรถไฟสายสิงคโปร์ คุนหมิงระยะทางกว่า 7,000 กิโลเมตร หากเส้นทางสร้างเสร็จจะเชื่อมโยงประเทศสมาชิกอาเซียนถึง 6 ประเทศ คือ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยมีฟาริดา โยธาสมุทร พิธีกรขาลุยเดินทางไปสำรวจเส้นทางรถไฟสายนี้จากสิงคโปร์สู่มาเลเซีย ผ่านไทยข้ามกัมพูชา เพื่อมุ่งหน้าไปที่เวียดนามรถไฟในสิงคโปร์และมาเลเซียที่แสนจะสะดวกสบาย กำลังจะพัฒนาเปลี่ยนเป็นระบบรถไฟรางคู่ ซึ่งจะต้องเชื่อมต่อกับรถไฟไทยและรถไฟกัมพูชาที่มีอายุเก่าแก่ถึง 58 ปี สร้างตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส ผจญภัยไปกับเส้นทางรถไฟไม้ไผ่ที่มีที่เดียวในโลกในกัมพูชา รถไฟไม้ไผ่ภายในกัมพูชาที่ชาวบ้านสร้างกันเอง หากสองขบวนมาเจอกันเป็นขนบธรรมเนียมที่ฝ่ายที่มีคนน้อยกว่าจะต้องช่วยกันยกรถไฟตัวเองลงจากรางและให้อีกฝ่ายหนึ่งผ่านก่อน ทรงกลด บางยี่ขัน สำรวจเส้นทางรถไฟสายอาเซียนที่กำลังจะสร้างใน สปป.ลาว และสัมผัสวิถีชีวิตของชาว สปป.ลาว ที่บ้านคำสวาท นครหลวงเวียงจันทน์ แม้ว่าที่ดินและบ้านของพวกเขาจะถูกเวนคืนเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟ แต่พวกเขากลับยินดีและต่างตั้งตารอการมาถึงของรถไฟสายแรกของประเทศ
จีนเร่งดำเนินการก่อสร้างเส้นทางรถไฟดังกล่าวเพื่อเชื่อมต่อกับภูมิภาคอาเซียนโดยมี 3 เส้นทางหลัก และทุกเส้นทางมีจุดเริ่มต้นที่นครคุนหมิง มณฑลยูนนานของจีน และปลายทางสิ้นสุดที่ประเทศสิงคโปร์ ดังนี้ 1 สายตะวันออก เริ่มต้นที่นครคุนหมิง ผ่านเมืองยูวีซี เมืองเมงจือ และด่านเหอวอของจีน เชื่อมต่อกับอาเซียนโดยผ่านเวียดนาม กัมพูชา และไทย จนไปสิ้นสุดปลายทางที่สิงคโปร์ โดยข้อเด่นคือมีโครงการสร้างทางรถไฟเดิมอยู่แล้วเส้นทางที่ต้องก่อสร้างใหม่มีระยะทางไม่ยาวมาก แต่ข้อเสียคือเส้นทางนี้มีความยาวมากที่สุดทำให้มี ต้นทุนการก่อสร้างสูงและใช้เวลานานเนื่องจาก ผ่านทั้ง เมือง ฮานอย ของประเทศเวียดนามเหนือ และ นครโฮจิมินห์ ของเวียดนามใต้ 2. สายกลาง เริ่มต้นที่นครคุนหมิง ผ่านเมืองยูวีซี เมืองซือเมา เมืองจินฮง และด่านบ่อหานของจีน เชื่อมต่อกับอาเซียน ผ่านลาว ไทย จนไปสิ้นสุดปลายทางที่สิงคโปร์ โดยมีข้อเด่นคือระยะทางที่สั้นสุด 3. สายตะวันตก เริ่มต้นที่นครคุนหมิง ผ่านเมือง กวางทาง เมืองตาลี่ เมืองเป่าซาน และด่าน โรยลีของจีน เชื่อมต่อกับอาเซียนผ่านพม่าและไทย จนไปสิ้นสุดปลายทาง สิงคโปร์ โดยมีข้อเด่นคือ เส้นทางที่ต้องก่อสร้าง ใหม่มีระยะทางสั้นกว่า เส้นทางสายกลาง และ ตลอดเส้นทางมีการทำอุตสาหกรรมแหล่งเหมืองแร่ แต่ข้อเสียคือสภาพ ภูมิศาสตร์หลากหลายซับซ้อนส่งผลให้การก่อสร้างค่อนข้างยาก ซึ่งคาดว่าในปี 2558 ที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการจีนจะสามารถเปิดใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อเชื่อมต่อกับ ยัง เวียงจันทน์ของ สปป.ลาว และหากพิจารณาเส้นทางไฟแพเอเชีย จากทั้งสามเส้นจะเห็นว่าไทยได้เปรียบ ทางที่ตั้ง ภูมิศาสตร์ เนื่องจากเส้นทางทั้งสามเส้นต้อง ผ่านประเทศไทย ดังนั้นไทยควร เตรียมรับมือในทุกๆด้านเพื่อให้ ได้ประโยชน์สูงสุดตามเส้นทางดังกล่าวผ่าน ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการเชื่อมต่อ กับเส้นทาง รถไฟแพเอเชียคือรถไฟความเร็วสูงสาย คุนหมิง เวียงจันทน์ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟแพเอเชียสายกลาง
ประโยชน์ของเส้นทางรถไฟอาเซียน 1. การจ้างงานและสร้างรายได้ให้แก่คนไทย 2. การขยายฐานการตลาด 3. การถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านการขนส่งระบบราง 4. การเชื่อมโยงกับนิคมอุตสาหกรรมชายแดนของไทย 5. การรวมตัวกันทางเศรษฐกิจ 6. การช่วยกระตุ้นการค้าจากการเพิ่มเส้นทางการขนส่งไปยังอีกหลายประเทศ 7. ลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งและการเดินทาง เชื่อมต่อเครือข่ายโลจิสติกส์ภูมิภาคเข้าสู่ระดับนานาชาติ 8. ส่งเสริมความร่วมมือและการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจภายในภูมิภาคให้แน่นมากยิ่งขึ้น 9. การแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนจะสูงขึ้นทั้งด้านสินค้าบริการและแรงงาน 10. เป็นทางรถไฟสายเดียวของอาเซียนที่กำหนดให้ทุกประเทศที่เกี่ยวข้องบนภาคพื้นทวีปของอาเซียน
เมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว10 ปี เส้นทางรถไฟสายอาเซียน ประชาคมอาเซียนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะเกิดการแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนจะสูงขึ้นทางด้านสินค้า บริการ แรงงาน โครงการรถไฟความเร็วสูงของจีนที่เชื่อมโยงกับ สปป.ลาว รวมถึงการพัฒนาเส้นทางรถไฟสายแพนเอเชียของจีนจะเป็นการเชื่อมโยงอาเซียนเข้าด้วยกันมากขึ้น ทำให้การเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการมีความสะดวกรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้ไทยและประเทศในอาเซียนอื่น ๆ ที่สามารถผลิตสินค้าที่คล้ายคลึงกันต้องแข่งขันกันอย่างรุนแรง ซึ่งในการผลิตสินค้าต้องคำนึงถึงคุณภาพและมาตรฐานของตัวสินค้า รวมถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา เช่น เครื่องหมายทางการค้า เป็นต้น เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบและรักษาผลประโยชน์ของผู้ผลิตเอง นอกจากนี้ยังจะมีการแลกเปลี่ยนแรงงานฝีมือระหว่างกันอย่างเสรี ซึ่งจะเกิดการแย่งชิงงานกันในทุกระดับตั้งแต่ระดับแรงงานจนถึงระดับผู้จัดการ ดังนั้นธุรกิจไทยจำเป็นต้องร่วมกลุ่มกัน หรือมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น และต้องปรับตัวกับรูปแบบการค้าการบริการที่กำลังจะเปลี่ยนไป นอกจากนี้ด้านแรงงานจำเป็นต้องเรียนรู้และฝึกฝนทักษะไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคความเชี่ยวชาญและภาษา เพื่อช่วงชิงในตลาดแรงงานเสรีที่จะเกิดขึ้น
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ